อ่ะ ทำไม
เอามา
ทำไม ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธของโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอนะครับซึ่งวันนี้เรามีนวัตกรรมที่จะมานำเสนอโดยท่านผู้อำนวยการนะครับที่มาที่ไปของนวัตกรรมตัวนี้ก่อนที่จะเกิดเป็นนวัตกรรมตัวนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
คือโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอก็คืออย่างรู้ก็คือโรงเรียนมีนักเรียนน้อยครับโรงเรียนขนาดเล็กก็เลยโรงเรียนได้งบของงบสมัยโครงการของ ไอ ซี ยู มามาใช้ในการน้ำดื่มโรงเรียนไม่มีน้ำดื่มที่สะอาดใช้ แล้วก็โรงเรียนก็เลยได้งบ ไอ ซี ยู มาประมาณเจ็ดแสนกว่าบาทก็เลยมาผลิตเป็นน้ำดื่ม คราวนี้เด็กมันน้อยพอเด็กน้อยเราก็ต้อง ต้องการจะขยายสู่ชุมชน ให้ได้รู้จักน้ำดื่มของเราเราก็เลยนำมาสู่การขออย พอขออยผ่านเราก็ได้ขายโดยที่เริ่มกระบวนการก็คือให้นักเรียนเป็นคนทำ ในวิชารายวิชาลดเรียนเพิ่มรู้ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของรัฐบาลครับก็เลยนี่นักเรียนมาแล้วขอ นี่เราแนะแนะนำแนะนำนักเรียนก็คือ มีผ่านกระบวนการผลิตน้ำดื่มก็คือ นี่คือตัวกรอง นักเรียนก็ต้องถอดรองเท้า ถอดรองเท้าแล้วก็ นี่คือกระบวนการทั้งหมดก็คือกระบวนการผลิต ถอดรองเท้ามาผลิตน้ำล้างขวดน้ำพอล้างขวดเสร็จก็มาผลิตน้ำพอผลิตน้ำเสร็จก็แพ็คน้ำแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ น้ำดื่มตาเพชร มีอย.เรียบร้อยนะครับต่อไปก็มาดูผลิตภัณฑ์ของเรามีอะไรบ้าง ก็คือมีขวดยี่สิบลิตร แปดร้อยขวดโบลิ่งในขวดโบลิ่งนะ แล้วก็ต่อไปก็เป็นห้องอุปกรณ์การผลิตที่เราได้รับมาตรฐานอย.นะ กิจกรรมต่อไปเราก็ คือกระบวนการพอเราผลิตแล้วคราวนี้ปัญหาของเราก็คือค่าไฟมันสูง ค่าไฟมันสูงคราวนี้เราต้องการจะประหยัดงบประมาณในการจ่ายค่าไฟ เราก็เริ่มโครงการโดยการผลิตโซลาร์เซลล์คือพลังงานแสงอาทิตย์ โดยใช้ชื่อว่า โรงเรียนบันดาลไฟ ขอชมนะครับเชิญให้ชมว่าโรงเรียน เราไม่ต้องพึ่งพา พลังงานเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตทุกอย่าง โดยเห็นผลล่าสุดก็คือโรงผลิตน้ำดื่มของเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิต แล้วเราก็มาต่อยอดให้นักเรียนได้เรียนรู้กระบวนการ ผลิตไฟฟ้าโดยที่สามารถ นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ขายได้ด้วย แล้วก็เราก็มีนวัตกรรมต่อยอดก็คือ น้ำดื่มสมุนไพรจากน้ำธรรมดาขวดละห้าบาทเราก็มาเพิ่มมูลค่าโดยทำเป็นน้ำดื่มสมุนไพรขวดละสิบบาท ก็มีเสาวรสอัญชัน กระเจี๊ยบ ใบเตย
ครับนอกจากนี้แล้ว หลังจากที่นักเรียนได้ได้เรียนรู้และก็ได้ใช้นวัตกรรมตัวนี้เราได้นำกระบวนการตรงนี้ได้นำนวัตกรรมตัวนี้ไปสู่ชุมชนได้อย่างไร
ขยายผลสู่ชุมชนอันดับแรกก็คือชุมชนมาดูงานของเรานะปีปีหนึ่งก็หลายโรงเรียนนะครับก็เยอะแล้วก็ เราไปขยายผลก็คือชุมชนมาดูงานเสร็จเราเอาน้ำดื่มของเราทุกปีไปบริจาคให้กับวัดกับมัสยิดงานกีฬาสีอันไหนขอสนับสนุนน้ำดื่มเราไม่มีเงินให้แต่เรามีน้ำให้ ของโซลาร์เซลล์นี้ชาวบ้านดีใจนะครับเราไปขยายผลหลายบ้านแล้วเขา ตามทุ่งนาเขาไม่มีไฟเขาสามารถใช้โซลาร์เซลล์ในการเปิดปิดไฟแล้วก็สูบน้ำได้เราก็ดีใจนะครับแล้วก็สามารถให้ความรู้ถ่ายทอดความรู้ให้ ถ้าใครสนใจก็เชิญมาดูงานที่โรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอได้นะครับ ไม่เอาไม้ก็ได้ถ้าไม่นั้น
ฝาก ฝาก ฝากที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้ที่ในเรื่องของการศึกษาดูงานนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่หมู่สิบเอ็ดตำบลโคกโพอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะครับเบอร์โทรศัพท์เก้าศูนย์หกสอง เก้าหกสอง สามเก้าสองแปดนะครับผอ.ทวีศักดิ์แก้วคงครับยินดีให้ความรู้นะครับ
ครับ และนี่คือโรงเรียนบ้านโคกต้นสะตอ จบ